สวัสดีครับ เทรนเนอร์วิกกูรูความรักและเรื่องบนเตียงของสาวๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีน้ำหอมตัวเด็ดมาฝากเลย เป็นน้ำหอมที่ผมรังสรรค์ขึ้นมาจากความชอบและจากการสำรวจแล้วว่าอุ๊ยเป็นกลิ่นที่แบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือใครก็ตามเวลาได้กลิ่นนี้แล้วจะเกิดความรู้สึกดี อยากใกล้ชิด อยากพูดคุยด้วย อยากเข้าใกล้นะฮะสาวๆคนไหนที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไม่ค่อยมีเสน่ห์ขี้เขินขี้อายเป็นผู้หญิงกระโดกกระเดกแข็งแข็งไม่อ่อนโยนไม่ soft ไม่มีความเป็นหญิงนะครับตัวนี้เลยมันจะช่วยได้นะครับ teya กลิ่น Rose Darling นะฮะชื่อก็บอกอยู่แล้ว Rose Darling หวานหอมชวนชมแน่นอนนะครับน้ำหอมตัวนี้จะมีกลิ่นของความเป็นลูกคุณหนู มีกลิ่นของความเป็นแป้งเด็กนะฮะเพราะว่า top note เป็นกุหลาบแต่เป็นกุหลาบที่อ่อนโยนอ่อนละมุนไม่ใช่ฉุนจนเวียนหัวนะครับและมีส่วนผสมของวานิลาและดอกไม้อีกหลายชนิดด้วย ซึ่งจะเป็นตัวที่สร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงคนนี้ที่ฉีด teya Rose Darling เนี่ยน่าเข้าใกล้น่าเข้าหาเหมาะสำหรับการฉีดในชีวิตประจำวันนะครับฉีดไปทำงานไปเจอลูกค้าไปพบผู้ใหญ่ ไปเจอพ่อแม่แฟน หรืออยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วแบบว่าอยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คุยกับใครแล้วก็น่ารักน่ามองไปซะหมดนะครับแนะนำเลยนะครับ teya กลิ่น Rose Darling สนใจทักมาที่ Line แอท labg นะครับ